ครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแซมมี่นะครับกับเกม Day Off อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> ลืมชื่อไปแล้วนะโอเค วันนี้เราก็จะมานะครับ ตีรอยแยกนะครับผมก็เป็นดันนะครับรอยแยกนะครับดันแมวนะครับเทพปีศาจแมวนะครับ ก็คือตัวนี้ ซี พี ทั้งหมด ฮาวินะครับแสนเก้าครับ ซี พี ที่ผมแนะนำก็คือประมาณแสนเก้าขึ้นนะครับ ประมาณแสนเก้าขึ้นนะที่เขากำหนดไว้เลยนะครับ เราจะไปตีกันครับ วันนี้เราก็มารวมตัวกันนะครับเป็นครั้งที่สองที่เราตีผ่านแล้วนะไอ้ครั้งแรกที่เราตีผ่านแล้ว มาครั้งที่สองนะผมจะอัดคลิปแล้วสอนวิธีการตีนะครับเอ่อ skill หลักๆของแมวนะก็คือมีเชื่อมโยง damage นะครับผมแล้วก็มีระเบิดหมู่นะครับ มีระเบิดหมู่แล้วก็มีทางด้านของยืนรับ damage แทนเพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของเอ่อ ทางนรกนะครับ ก็คือไอ้เส้น skill นะครับ ที่ว่ามันขวางทางเราอยู่นะเป็นไม่ให้เราเดินออกไปไกลเกินครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกเพื่อนนะครับว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ให้เราวิ่งหนีไปแล้วหาตัวแทงตัวดีๆมาหนึ่งตัวครับผม มายืนแทงให้เพื่อนนะครับเรา damage นะครับต้องเป็นแทงที่แบบหนาจริงนะ อ่า แล้วก็ใส่อ่าพวกแบบ อ่าลด damage จากบอสมาด้วยนะครับ จะดีมากนะครับ ในสำหรับการยืนแทงนะครับ อย่างนี้เนี่ยจะมี skill ที่ล็อกหัวงี้นะครับให้เพื่อนๆดูไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีอีก skill หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆดูนะแล้วก็ตีไปก่อนนะตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมี skill ที่แบบว่าแชร์ damage นะครับ ที่ว่ามันล็อกหัว damage ให้เพื่อนนะครับ มันจะมีขึ้นอ่านอยู่ที่กลางมัน เนี่ยออกจากศูนย์กลางนะเพื่อนที่โดนล็อกเนี่ยมันจะเป็นคล้ายตัวระเบิดนะครับผมที่โดนล็อกอยู่นะให้ให้วิ่งหนีออกจากศูนย์กลางนะเพื่อที่ว่าเพื่อนจะได้โดน damage น้อยลงครับ เนี่ยรวมตัวแบ่ง damage นะก็คือตัวผมเองที่โดน damage อยู่ก็จะมีเพื่อนมาช่วยกันแทงอย่างเงี้ย นี่ไปแชร์ damage นะครับ ถ้าโดนล็อกอย่างนี้ก็คือแบบให้ยืนเฉยๆนะครับให้เพื่อนวิ่งมาช่วยรับ damage นะครับ แล้วก็จะมีอ่าผลดาวตกนะครับผลลูกกระบาดดาวตกนี้ใครก็หลบได้ก็หลบนะครับแนะนำว่าหลบได้ก็หลบก็คือแบบว่ามันแรงนะผมจะไม่แรงแต่ก็แรงนะครับ แล้วก็ตีไปอย่างนี้นะครับ ถ้าหลบได้ก็หลบนะครับ ผมแนะนำให้หลบ แต่ถ้าใคร ซี พี เยอะๆแล้วก็ไม่ต้องหลบก็ได้นะครับ ย้ำว่ามีฮิวสักหนึ่งตัวก็น่าจะดีครับ เอาไว้คอยฮิวเพื่อนนะครับ เป็นสาย support นะครับผมก็ดีมากเลยฮิว อันนี้เชื่อมโยง damage เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้วิ่งเข้าไปรับ damage เพื่อนๆนะครับ อย่างเงี้ย อ่าหนึ่งตัวครับผมนี่ครับ ปึ๊บนี่มันจะมีโล่ให้เราอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปรับ damage ครับ แทนเพื่อนอย่างนี้นะครับแชร์กันแชร์ damage นะครับ อ่านี่ครับผลัดกันคนละลูกครับ โดนได้คนละหนึ่งทีนะทุกคนนะ โดนได้คนละหนึ่งทีนะ อย่าโดนซ้ำสองนะซ้ำสองคือตายเลยนะ ถึงแค่ไหนก็ไม่รอดครับ มันให้โดนแค่คนละหนึ่งทีนะครับผม เพราะว่ามันจะมี barrier กันให้เรานะครับรับคนละหนึ่งที เนี่ยแล้วก็จะมีวงแถบ skill นะครับ ที่เป็น เอ่อเป็นพรมเนี่ยนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ เอ่อให้ให้แบบว่า ห้ามออกไปนอกเกินเขตนะครับ เดี๋ยวก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับ มีแบบวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆจำตามไปเรื่อยๆนะครับ ที่มันบอกครับ การตีแมวนะครับบอสแมวนะครับ เนี่ยผมโดนล็อกเนี่ยคือให้อยู่จากศูนย์กลางคือวิ่งออกมาไกลๆนะครับ ออกห่างจากเพื่อนไม่ไกลที่สุดครับ เพื่อที่ว่าจะได้โดน damage น้อยลงนะครับ ยิ่งถ้าเราอยู่ใกล้ครับมันจะยิ่งแบบยิ่งเจ็บนะ อยู่ใกล้ยิ่งเจ็บครับผม แนะนำว่ายืนห่างๆครับเนี่ยอันนี้คือแบบเพื่อนมายืนอยู่ใกล้กันโดน damage แรงมากนะเพราะว่าวงมันทับกันนะ เนี่ยลงตัวแบ่ง damage นะผมนี่เพื่อนโดนอยู่ตรงนี้ครับต้องเข้าไปช่วยเพื่อนครับ นี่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 มารับนะถ้าเกิดว่าผมไม่เข้ามารับตายนะ ผมบอกเลยตายนะ skill เนี่ยเหมือนจะไม่แรงแต่มันแรงนะ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ผมไม่เข้าไปแชร์ damage ในเพื่อนในตายเลยนะครับขนาดผมเข้าไปแชร์นี่ยังเกือบหมดหลอดเลยนะ ผมว่าผมใส่ damage ลดบอสมาก็พอควรนะครับแล้วก็ติดอยู่แต่ยังว่าครับผมไม่ได้เปิดโล่นะเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ skill เปิดโล่ไว้เป็นค่าบล็อกนะครับแล้วค่าโล่นะครับ มันก็เลยแรง เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเรากำลังจะผ่านแล้วนี่เชื่อมโยงและ damage ครับนี่ อ่าให้เพื่อนโดนไปก่อนเลยครับหนึ่งดอกครับ ตึบแล้วก็ไปรับ damage ครับผมอย่างนี้ อ่า ใครโดนใครโดนแล้วก็โดนรับเลยครับ ใครก็ได้ครับ อย่างเงี้ย โดนแล้วรับไปโดนได้แค่คนละทีนะครับทุกคนนะ อ่าโดนได้คนละทีนะครับอย่าซ้ำสองนะฮะซ้ำสองนี่คือแตกเลยนะ อ่าครับผมตีครับ อย่าลืมนะครับจะลงก็ไปหาแทงหน้าหนามาด้วยนะครับ นี่แล้ววงมันก็จะบีบเข้ามาอีกนะครับ อ่าวงมันจะบีบเข้ามาอีกนะครับ ช่วงจังหวะนี้ให้ให้ให้รีบรีเรื่อยเลยนะเพื่อนโดนโดนไปแล้วถึงตายนะครับ อ่าสี่เปอร์เซ็นต์ครับ อ่า แนะนำว่า ซี พี สองแสนขึ้นนะครับประมาณสองแสนขึ้นนะครับประมาณแสนแสนเก้าห้าหมื่นขึ้นไปนะครับตามที่บอกเลยครับ เราก็จะผ่านอย่างนี้นะครับ รีไหมไม่รีครับผม นี่ชนะครับตืด ผ่านแบบง่ายๆนะครับและเจ้าสิ่งนี้ก็เป็นเอ่อหนึ่งใน เอ่อที่นี่ด้วยนะเฟสเรตติ้งนะครับผมเฟสเรตติ้งด้วยนะที่สามารถทำให้เรานั้นผ่านเรตติ้งนะครับนั่นก็คือตรงนี้เดี๋ยวผมจะคลิกให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเราไปท้าทายเรตติ้งเนี่ย นี่ครับเรตติ้งครับนี่ ไปสอบนะครับไปสอบเรตติ้งกันเดี๋ยวผมบอกเพื่อนก่อน ไปสอบไปสอบ อ่าเดี๋ยวเราจะไปสอบเรตติ้งกันครับ ไปสอบไปสอบ ไปสอบไปสอบไอ้เหี้ยมึงจะไปไหน ไปสอบก่อน อัลโหล อ่ะไอ้หลายคนมันไม่รู้นะแต่แต่แต่เราต้องไปสอบนะทุกคน เราต้องไปสอบนะฮะ เล่นเสร็จแล้วเราต้องไปสอบนะ ผมจะรับ ซี พี อยู่ที่ประมาณสองแสนขึ้นนะอันนี้เชิญออกจากทีมเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบกัน เอาล่ะเราจะไปสอบเนี่ยพอพ้นแล้วเราก็ต้องไปสอบนะทุกคน เดี๋ยวเราไปวิ่งกัน วิ่งไปวิ่งไปสอบกัน ผมไม่แน่ใจว่ามันยากหรือเปล่านะแต่ว่า มันอยู่ที่สองแสนสี่นะครับ จะไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เรียกเพื่อนมารวมตัวตรงนี้ เราจะไปสอบกันแสนหกนี่ไม่ผ่านแน่นอนครับ แสนหกไม่ผ่านครับ นะโอ้ยไม่คลิกไม่ได้หรอ แสนหกนี่ไม่น่าไหวนะจะเป็น support นะ เป็นมือใหม่อันหนึ่งนะไม่สอบสอบไม่ได้นะครับ เราต้องต้องเป็นคนที่สอบขั้นที่สองมาแล้ว นี่ นี่สองดาวนะครับโอเคได้อยู่ สองดาวแล้วคนนี้สองดาวโอเคไปครับ ลุยครับน่าน่าจะน่าจะไหวนะผมว่านะ รวมจริงครับผม เราจะมาสอบกันเดี๋ยวกดรับของรางวัลก่อน นี่ ไหวหรือเปล่า หายังครับทดสอบเรตติ้งครับสองแสนสามนะ ซี พี ที่เขาแนะนำนะครับ สองแสนหนึ่งตอนนี้ผม ซี พี อยู่สองแสนหนึ่งครับเรายังไม่ได้เพิ่มนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับแต่ก็ลองดูกันครับเรามี support ถึงสองตัวแล้วก็ตัวพระหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเออ เดี๋ยวดูสิตัวอะไรนะ เป็นปืนนะครับสายปืนนะครับ ก็ต้องดูกันครับว่าจะผ่านไหม นะครับก็กินบงกิน buff กินยาไหมเรียบร้อยนะครับ กิน buff buff มันให้เรียบร้อยกินอาหารให้เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแรงหรือเปล่านะนี่เป็นครั้งแรกนะครับผม ที่มานี่นะไม่ผ่านก็ต้องแบบ รอดูครับผม แรงแรง แรงครับโดนเลี้ยว พูดกันหมดหลอดกันหมดหลอดหิวหน่อยเพื่อน หิวหน่อยหิวหน่อยเฮ้ยหิวหน่อยเออหิวหน่อย คือแรงมาก แต่ผมแนะนำให้ยืนข้างหลังผมนะพวกที่แบบ พลังไม่ถึง แรงนะแรงแรงมากครับที่ขนาดผมใส่ลด damage บอสอยู่นะ แรงแรงจัดโอ้โหโดนแล้ว ไม่น่ารอดนะเรียบร้อยครับ เป็นชีพฟรีได้หนึ่งครั้งครับ แรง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 เวอร์เลยอะ เอมมี่วิ่งเร็วเอมมี่วิ่งเร็วเอมมี่วิ่งเร็ว ไหวหรือเปล่าครับผม เอ่อทางที่ดีก็น่าจะหาเพื่อนเพื่อนมาเบรกได้ผมแรงแรงเวอร์ครับผม แต่ก็คืนชีพได้อยู่นะ ผมโดนอีกแล้วไก่กูตายเลยมั้งเรียบร้อย เราต้องไปหา support ที่ดีกว่านี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย